จะตัดหญ้าสูงๆหรือว่าเล็มยอดข้าว ตัดแต่งเล็มกิ่งไม้ยอดไม้ จะตัดเป็นแนวนอน จะตัดเป็นแนวตั้ง ตกแต่งสวนต้นไม้ดอกไม้ เขาจะมีกาดคอยเก็บเศษกิ่งไม้ใบไม้ไว้ให้ ตัดเสร็จแล้วงานสะอาดเรียบเนียนไม่ต้องคอยกลับมาเก็บใบไม้อีกเลยนะครับ นี่คือเลื่อยตัดแต่งกิ่งไม้ตัวใหม่ล่าสุดของ MASARU นะ เขาจะออกแบบมาให้มีกาดสีดำๆตรงนี้ กาดตรงเนี้ยเป็นอลูมิเนียม เวลาเราตัดไปเสร็จแล้วเนี่ยใบไม้เขาก็จะมาเก็บอยู่ตรงกาดตรงนี้ เวลาเราตัดกิ่งไม้ในที่สูงเนี่ยพวกยางไม้แล้วก็เศษใบไม้เนี่ยจะไม่กระเด็นเข้าหน้าเข้าตา แก้ปัญหาในการตัดแต่งกิ่งในที่สูงได้เป็นอย่างดีเลยนะ อันนี้ใช้งานแล้วสะดวกขึ้นเยอะเลยครับ แล้วเรื่องของการ safety นะก็คือไกตรงเนี้ยเรากดอย่างเดียวเนี่ยเขาจะไม่ทำงาน เขาจะมี safety ตรงนี้มาให้อีกอันหนึ่งคือต้องกด 2 อันคู่กันเขาถึงจะทำงานแบบนี้ มอเตอร์ที่อยู่ภายในเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นมอเตอร์ brushless หมดแล้วนะก็คือไร้แปรงถ่านทำงานได้มากขึ้น กินไฟน้อยลงความร้อนน้อยลง ถือว่าประหยัดแบตมากเลยนะครับ และตัวเช็คสถานะแบตเตอรี่จะเท่ๆแบบนี้ ที่ชาร์จรุ่นใหม่ดีไซน์มาสวยขนาด 2 แอมป์นะ เป็นแบบชาร์จไว แบตเตอรี่ power turbo ขนาด 4 แอมป์ได้ไปทั้งชุดแบบนี้เลยครับ ถุงเครื่องมือและก็ชุดประแจในการถอดประกอบซ่อมบำรุงนะเขามีมาให้ ใช้งานเสร็จแล้วอีกนานจะใช้งานอีกที แนะนำว่าให้ถอดน็อต 6 ตัวตรงนี้ออกมาทำความสะอาดนะ เอาออกมาใช้ทีไรก็จะคมเหมือนได้ของใหม่มาตลอดเวลาครับ สินค้าคุณภาพดีแบรนด์คนไทยใครอยากได้ครบชุดแบบผมนะมีทั้งที่ชาร์จแบตเตอรี่และเครื่องมือแบบนี้ลองกดเข้าไปเลือกในตะกร้าตรงนี้ได้เลยครับ